ทานข้าวชาวใต้ข้าวแรงนะครับมาเลยข้าวร้อนแรงกันเลยนะครับไปเลยอันนี้จังหวัดภูเก็ตนะครับเราจะเห็นว่าเกิดเหตุไฟไหม้โกดังสินค้านะครับน้องโยมนี่
อืม อืม ค่ะ
ไฟควันไฟพุ่งมาแล้วนะ
อืม
ขาเสียหายหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโดยเมื่อวันเย็นของเรวันที่30
ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลศรีสุนทรอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตได้รับประสานจากสถานีตำรวจภูธรท่าล่างว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บของเก่าหมู่ซ่องนะครับนะอยู่ถนนเทพกษัตรีตำบลศรีสุนทรอำเภอท่าล่างเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงไปวี่วอวี่วอไปนะครับนะไปกันไล่คนไล่ทันไม่ว่าจะเป็นทันเฉลิมพลเกิดทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรนายปัจจพงศ์บุญจันทร์นะครับปลัดอำเภอท่าล่างปภ.ภูเก็ตนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและอำนวยความสะดวกให้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่ในการฉีดน้ำดับเพลิงครับ
อืม นั่นแหละค่ะพอไปถึงค่ะที่เกิดเหตุเป็นร้านค่ายของมือซ่องแล้วก็เป็นโกดังแก๊ปสินค้าตั้งอยู่ริมถนนค้าข้าวเมืองภูเก็ตค่ะก็พอเปิ้ลที่เราเห็นแต่เดียวนะกลุ่มควันเนี่ยลอยออกมาจากในโกดังเป็นจำนวนมากแล้วก็มีเปลวเพลิงโหมลุกไหม้ย่างนักแล้วก็รวดเร็วค่ะเนื่องจากว่าภายในโกดังนั่นแหละค่ะแน่นอนว่าวัสดุที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงย่างดีแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยเนี่ยค่ะโดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้มีการระดมฉีดน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เพลิงเนี่ยมันลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงของประชาชนของชาวบ้านนั่นแหละและก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.ท่าล่างค่ะก็ได้มีการปิดการจราจรเอาไว้ชั่วคราวเพื่อที่ว่าจะได้อำนวยความสะดวกให้รถดับเพลิงเนี่ยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไประงับเหตุกันได้นี่เขาใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะก็สามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปในส่วนอื่นๆได้ค่ะ
ค่าเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่านับล้านนะ
อืม
ขณะที่สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้พระเอกตลอดเวลาไฟไหม้นะครับผันพฤกดีนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดภูเก็ตเพื่อจะหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไปด้วยนะครับนะเอาหน้าแรงพันนี้นะครับต้องระมัดระวังกันด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่นะบ้านห้างร้านโรงแรมหรือที่พักต่างๆรวมถึงในพื้นที่สวนด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับหน้าแรงพันนี้ไอ้ไรมันแห้งกับหน่อยงอม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อะไรที่เป็นติดเชื้อเพลิงติดไฟงานนี่ต้องระวังกันอืม
โดยเฉพาะริมถนนเนี่ยบางคนนี่มักง่ายนะครับรถในสูบบุหรี่เลยยนอะไรกลบุหรี่ลงที่ริมถนนเนี่ยไฟก็ไหม้ลามติดตามกันติดกันได้นะครับ
อืม อันนี้อย่างดีที่ว่ามันไม่ลุกลามไปยังบ้านชาวบ้านที่อยู่แค่ๆตรงนั้นนะ